สวัสดีเพื่อนๆ ครูบ้านนอก Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้เรามาทำ E-book กันนะคะ E-book ฟังดูหรือว่าหนังสืออิเล็กทรอนิกส์นะคะ ฟังดูก็จะเป็นเก๋ๆนะเนาะ แล้วก็จะเป็นเหมือนดูเป็นเรื่องยากนะคะ แต่รู้หรือเปล่าว่าไม่ยากเลยนะคะ เพราะว่าทุกวันนี้มีระบบเว็บไซต์ที่อำนวยความสะดวกมาให้เราเยอะแยะมากมายเลย เราเลือกใช้นะคะสำหรับครูบ้านนอก Channel ก็จะใช้เว็บนี้นะคะ ในการใช้สร้างหนังสืออิเล็กทรอนิกส์นะคะ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณเจ้าของเว็บไซต์ที่อำนวยความสะดวกนะคะ ในการอำนวยความสะดวกในการใช้งาน ในการสร้างสื่อออนไลน์ ในช่วงการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนออนไลน์นะคะ เข้ามาหน้าเว็บไซต์แล้วนะคะ ก็จะเห็นหน้าเว็บไซต์อย่างนี้นะคะ ถ้าใครที่ยังไม่สมัครก็จะขึ้นให้สมัครตรงนี้นะคะ เราก็ทำการสมัครเป็นสมาชิกก่อนนะคะ สมัครเป็นสมาชิกก่อนนะคะ ก็เข้าไปสมัครไม่ยากนะคะ ก็จะมีการยืนยันด้วย Gmail หรือ Facebook นะคะ เราก็เข้าไปยืนยัน เราก็ทำตามขั้นตอนแค่นั้นเองนะคะ ไม่ยาก ขั้นตอนการสมัครก็เลย ก็เลยจะไม่คุยกันเนาะ ถ้าใครสงสัยหรือว่ามีปัญหาอะไรนะคะ ก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะคะ จะได้มาพาสมัครในคลิปถัดไปนะคะ การที่เราจะทำ E-book เราต้องสร้างเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ก่อนนะคะ ไฟล์ พี ดี เอฟ ของเรานะคะ แนะนำในการทำ E-book นะคะ เราเพิ่มเติมสีสันให้เป็นเหมือนหน้าหนังสือเนาะ หน้าหนังสือที่สวยงามชวนอ่านนะคะ ปกหนังสืออย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ข้างในเนื้อหานะคะ เราคัดกรองให้มีให้น่าติดตามให้น่าสนใจนะคะ ถ้าเป็นสื่อการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนนะคะ ก็มีเนื้อหาสาระที่ครบถ้วน แต่ว่าให้กระชับแล้วก็น่าติดตามน่าอ่านนะคะ เพิ่มสีสันเพิ่มรูปภาพเข้าไปนะคะ คนอ่านเขาจะได้อยากอ่านไม่เบื่อ ไม่ใช่ว่ามีแต่ตัวหนังสือเยอะๆนะคะ ก็ไม่น่าอ่านเนาะ อ่านออนไลน์มันไม่ใช่เรื่องที่แบบว่าเรา มันต้องดึงดูดความสนใจพอประมาณนะคะ ถ้าเราสมัครแล้วก็จะขึ้นชื่ออ่าให้เราอยู่ตรงนี้นะคะ ว่าเราเป็นสมาชิกนะคะ แล้วก็จะเพิ่มตัวอัปโหลดให้เรานะคะ ตรงช่องอัปโหลด อันนี้ก็คือเราจะอัปโหลด ตอนนี้มีไฟล์ พี ดี เอฟ เรียบร้อยแล้วนะคะ นี้ก็ทำการอัปโหลดเลยนะคะ เขาก็จะบอกว่าตอนนี้เรามีหนังสืออยู่ในเว็บไซต์นี้กี่เล่มนะคะ มีกี่เล่มนะคะ เขาอันนี้อัปโหลดไปแล้ว แปด เล่ม เพราะว่าสอน แปด ครั้งแล้วนะคะ แล้วก็ทำไฟล์ แปด ครั้งแล้วนะคะ ใช้ไปไปเป็นวิทยากรในการบรรยายนะคะ แปด รอบ เอ่อ หลายรอบนะคะ ก็เลยได้หนังสือ แปด เล่มนะคะ อ่า ก็คลิกคำว่าต่อไปนะคะ หรืออยู่ในนั้นก็จะเป็น next นะคะ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ก็เรียกดูนะคะ เรียกดูเราก็เรียกไฟล์ ไฟล์ที่เรา เอ่อ ไฟล์ที่เราจะนำเข้านะคะ ในการสร้างหนังสือ เราสามารถสร้างแบบอัตโนมัติหลังจากโหลด อัปโหลดสำเร็จ หรือว่าเก็บเป็นส่วนหนึ่งบน เว็บไซต์ตัวนี้นะคะ เราก็สามารถเก็บไว้ได้ ก็เข้าไปที่เรียกดูนะคะ อันนี้ก็จะมีไฟล์ไว้เรียบร้อยแล้ว ก็ขอใช้ไฟล์นี้ก็แล้วกันนะคะ ชุดการเรียนรู้เรื่องเพลงโคราชนะคะ ก็กดเข้าไปที่ไฟล์แล้วก็กด Open เลยนะคะ กด Open แล้วรอสักครู่หนึ่งนะคะ ก็จะมีการอัปโหลด เมื่ออัปโหลดเต็มแล้วนะคะ ก็พร้อมที่จะทำต่อนะคะชื่อเราสามารถแก้ไขได้ คำอธิบายเราสามารถพิมพ์เพิ่มเติมได้นะคะ อธิบายการใช้งานหรืออะไรยังไงก็ก็ได้นะคะ แล้วเขาก็จะมีคำบรรยายไว้ให้ใต้ E-book นะคะ ทีนี้เราถ้าเราไม่บรรยายเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็เลยไม่บรรยายนะคะ หรือจะจัดหมวดหมู่ จะมีหมวดหมู่ด้วยนะ จัดหมวดหมู่ให้ได้ว่าเป็นหนังสือประเภทไหนอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จัดได้นะคะ อันนี้ก็จะไม่จัดนะคะ เพราะว่าทำเพื่อเพื่อเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ เสร็จแล้วเราก็คลิกไปต่อไปเลยนะคะ ต่อไปก็จะมีหน้านี้ขึ้นมา สีเขียวนี่คือใช้งานฟรีนะคะ อันนี้ก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายเรื่องของสีส้มนะคะ นี่ก็จะเป็นพื้นหลังของ E-book นะคะ เราก็สามารถเลือกได้เลย เลือกสีฟ้านะคะ ก็กดเลือก ถ้าเลือกก็เลือกไม่เลือกก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็กดต่อไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพื้นหลัง พื้นหลังข้างหลังสุดนะคะ พื้นหลังของ E-book นะคะ หลังสุดที่เป็นสีสัน อ่ะ ขอเลือก อ่า ตัวนี้นะคะ ท้องทะเลนะคะ แล้วก็กดต่อไปได้เลยนะคะ สีพื้นหลังเราสามารถเลือกได้นะคะ เลือกได้ แต่เราใช้ภาพนะคะ สีพื้นหลังเราเลือกได้นะคะ หรือจะใช้ภาพที่เราเลือก หรืออัปโหลดภาพใหม่ก็ได้นะคะ ที่เรามีอยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ สามารถอัปโหลดรูปใหม่ก็ได้นะคะ แล้วแต่เราจะออกแบบเนาะว่าว่าเราจะเอาแบบไหนนะคะ คำ คำบรรยายสีอะไรก็ ก็ใส่ไปนะคะ มีสีมีอะไร ปิดการใช้งานหรืออะไรนะคะ การตั้งค่านะคะ ก็จะมีอยู่ในนี้ แล้วแต่เราจะตั้งค่านะคะ อ่า ความพลิกความเร็วนะคะ อันนี้ตั้งไว้ที่ ศูนย์จุดห้า วินาทีนะคะ อ่า ตัวหนังสือเป็นภาษาอังกฤษนะคะ อันนี้แล้วแต่เราจะตั้งเนาะ ไม่ ไม่เป็นไรอันนี้ แต่เขาจะตั้งไว้อัตโนมัติให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า อันนี้นะคะ นี้เรา เราเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนนี้คือเสร็จแล้ว เมื่อเราพอใจแล้ว เราก็สร้างได้เลยค่ะ เราจะมาดูรูปแบบของเรานะคะว่าเป็นยังไง อ้าว ทำไมอ่ะ อินเทอร์เน็ต อ๋อ นี่ไง <laughs> เลื่อนลงเลยไม่เห็นนะคะ อันนี้คือเสร็จแล้ว เสร็จแล้วเราสามารถแชร์ แชร์ได้นะคะ แชร์ได้ โหลดได้นะคะ อันนี้ดาวน์โหลด ดาวน์โหลดลงมาไว้ที่เครื่องเราได้นะคะ เราอยากจะดาวน์โหลดมาไว้ที่เครื่องก็ได้นะคะ สามารถดาวน์โหลดได้ สามารถ แชร์ สามารถแชร์นะคะ เขาจะขึ้นลิงก์ให้เรียบร้อย แล้วก็ขึ้นลิงก์ให้นะคะ ขึ้นลิงก์ให้ ขึ้น คิว อาร์ Code ให้เรียบร้อย ไม่ต้องไปสร้างใหม่นะคะ นี่เราจะทดสอบนะคะว่า E-book ของเราเป็นยังไงนะคะ เราก็คัดลอกลิงก์มาเลยนะคะ หรือว่าเราจะส่งให้เด็กได้อ่านนะคะ ก็ได้นะคะ วางลองดูนะคะ เขาก็จะขึ้นชื่อนะคะ ชื่อ ขึ้นชื่องานของเรานะคะ ให้ได้มาแล้วนะคะ นี่นะคะ นี่ก็กดออกได้ อ่า เอา เดี๋ยวพึ่งนะคะ แบ็กกลับได้นะคะ นี้แบ็กกลับได้ อันนี้คือลูกศรกดไปกดมาในการเปิดอ่านนะคะ เนี่ยลูกศรนะคะ เราจะมาอยู่ที่หน้าปกก่อนนะคะ อ่า อยู่ที่หน้าปกก่อน นี้เขาจะบอกหน้าว่ากี่หน้านะคะ บอกหน้าว่ากี่หน้า กดถัดไปกดซ้ายกดขวาได้หมดนะคะ อันนี้มีจะเป็นหนังสือเล่มใหญ่นะคะ อันนี้ก็เลย ก็เลยหลายหน้านิดนึงนะคะ สามารถกดเปิดได้นะคะ เน็ตช้านิดนึงนะคะ ก็เลยช้า ก็จะมีเสียงเปิดด้วยนะคะ อ่า นะคะ อย่างนี้นะคะ เปิดไปเรื่อยๆ เปิดได้นะคะ อย่างนี้ได้ ซูมได้นะคะ ข้างหลังข้างล่างอะซูมได้ ซูมเพื่อให้เห็นตัวหนังสือชัดขึ้นได้นะคะ เนี่ยถ้าเราจะไม่ซูมเราก็กดลดลงนะคะ เปิดไปเรื่อยๆได้นะคะ จนถึงหน้าสุดท้ายนั่นแหละนะคะ ในการเปิดอ่าน ดูสีสันแล้วน่าอ่านไหมคะ อืม อย่างนี้นะคะ เนี่ยนะคะ ต้องจัดจัดให้ดีนะคะ มันจะดูน่าอ่านนะคะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับการทำ E-book ไม่ยากเลยนะคะ ลองไปฝึกทำดูนะคะ เห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ ต้องการที่อยากจะได้ข้อมูลเรื่องอะไรนะคะ ก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์ไว้นะคะ แล้วเราค่อยมาเรียนรู้ด้วยกัน สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ